T-Talk เล่าหนังกลับมาแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตาม Subscribe นะคอมเมนต์อะไรก็เชิญจัดเต็มมาได้เลยนะครับกับผมอาจารย์โต้งธีรพัฒน์วรรณฤมลนะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก็มีโอกาสได้ไปรอบ gala premiere ของหนังไทยแนวสะท้อนสังคม เรื่องชื่อภาษาอังกฤษชื่อ Redlife เรียกติดปากดีหน่อยนะครับถ้าเป็นภาษาไทยก็เรื่องรักโลกไม่สวยนะครับก็เป็นหนังเรียกว่าเรื่องแรกเลยของ Brandthink ที่ขยับขยายมาทำเป็นเข้าสู่อุตสาหกรรมภาพยนตร์เรียกว่าเป็นค่ายใหม่ Brandthink Cinema นะครับแล้วก็เรื่องนี้ก็ได้ถูกเลือกเข้าไปประกวดในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติที่โตเกียวญี่ปุ่นกันด้วยนะครับก็รอลุ้นดูว่าจะได้รางวัลไหมนะครับแต่ดูเนื้อหาหนังก็โอเคนะญี่ปุ่นน่าจะชอบเรื่องสะท้อนสังคมระดับแบบติดดินนะ Walk of Life นะรากหญ้าอะไรประมาณนั้นนะครับหนังเรื่องนี้ก็กำกับโดยเอกลักษณ์กรรณสอนนะครับเอกลักษณ์กรรณสอนนี่ก็เป็นศิษย์เก่าคณะการสื่อสารมวลชนมช.นี่เรียกว่าก็จะบอกว่าเป็นลูกศิษย์เราไหมก็ใช่นะครับก็ไปดูไปให้กำลังใจกันแล้วกันนะครับดาราก็มีทั้งหน้าใหม่หน้าเก่านะรุ่นใหญ่ก็คุณกรองทองรัชตะวันนะครับรับบทเป็นโสเภณีรุ่นเดอะโอ้โหแล้วเล่นได้แบบถึงพริกถึงขิงจริงๆรับบทเป็นคุณแม่ผู้ทุ่มเทยอมทุกอย่างเพื่ออนาคตของลูกจะได้ไม่ต้องมาเป็นอรีแบบคุณแม่นะจะได้มีชีวิตที่ดีๆว่างั้นนะครับตัวเอกชายนี่ก็คือชื่อเต๋อนำแสดงโดยคุณแบงค์นะฮะทิติมหาโยธารักษ์ก็เป็น แก๊งสเตอร์อยู่แถววงเวียน22แหล่งแบบนะ ขากามของ กรุงเทพมหานครนี่แหละนะ character ของเต๋อก็จะดูมนๆเก็บกดนะแต่จริงจังกับความรักน่า อีกตัวละครหนึ่งก็ส้ม ส้มนี่เป็นลูกของแม่อ้อยอรีรุ่นเดอะเนี่ยนะครับรับบทโดยคุณซิดนีย์สุพิชชาสังขจินดาเป็นเรื่องแรกของเธอเลยแล้วก็เล่นได้ดีมาก character เธอก็จะเศร้าๆนะชีวิตฉันจะไปได้ถึงไหนวะสุดท้ายมันจะลงเอยเป็นอรีแบบคุณแม่หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะอันนี้ก็เป็นดารา เด็ดๆในนั้นนะครับแล้วก็มีอีกบทหนึ่งนะครับก็คือน้องไมค์นะฮะน้องไมค์นี่ก็เล่นเป็นเรื่องแรกเหมือนกันนะรับบทเป็นโสเภณีรุ่นสาวๆนะครับที่รักกับเต๋อเฮ้ยรักจริงไม่จริงไม่รู้เว้ยเพราะหนังไทยหนัง Redlife เนี่ยชื่อไทยก็คือเรื่องรักโลกไม่สวยนะครับหนังก็เปิดมาให้เราได้เห็นแหละชีวิตของเต๋อนะว่าเป็นยังไงเต๋อก็อาจจะป๊อดๆหน่อยแต่ด้วยความรักที่มีให้กับไมค์อยากจะได้เงินแล้วก็อยากจะหลุดพ้นจากชีวิตนี้นะไมค์ก็มีความฝันว่าโอ้ยอยากจะไปซื้อที่ทำไร่ทำสวนปลูกผักและละทิ้งชีวิตที่ต้องมาค้ากามตัวเองอะไรเงี้ยไม่ไหวนะถ้ามีอาชีพอื่นฉันก็ทำไปแล้วอะไรเงี้ยเต๋อก็มี ความฝันอย่างนั้นนะแล้วคิดว่าสักวันหนึ่งก็ต้องหาให้ได้แต่แหมปัญญาอย่างนี้อยู่ในแหล่งเสื่อมโทรมอย่างนี้มันจะหาเงินได้ที่ไหนวะก็ต้องปล้นชิงทรัพย์อะไรก็ว่ากันไปทำงานสุจริตก็โหได้เงิน 200-300 นะขนของขนกล่องเหนื่อยมาทั้งวันนั่นสู้ไปลุมตืบคนแล้วก็แย่งชิงของไปเนี่ยโอ้ได้เงินเยอะกว่านะก็เดินทางสายผิดเข้าไปโลกก็เลยไม่ค่อยสวยนะครับส้ม นะแม่อ้อยก็โอ้โหส่งเสียให้ไปเรียนโรงเรียนระดับที่ใช้ได้เลยอ่ะแต่แม่อ้อยก็อย่างว่านะบางทีก็ชีวิตก็อาจจะขัดสนเล็กน้อยไม่ได้ไปจ่ายเงินค่าเทอมให้ลูกเงี้ยส้มก็จะ character ของส้มก็จะเป็นเด็กที่แบบอย่างที่ว่าล่ะนะครับเศร้าๆนะจะเงียบๆนะไม่มีเพื่อนอะไรเงี้ยก็บังเอิญไปเจอกับเพื่อนรุ่นพี่นะไปปิ๊งกันอะไรกันอย่างเงี้ยก็เพื่อนรุ่นพี่ผู้หญิงเพราะเป็นโรงเรียนผู้หญิงล้วนนะชื่อฝ้ายก็สองคนนี้ก็มารู้จักกันแล้วก็เริ่มมีความรัก กันนะแล้วก็มองว่าเฮ้ยส้มก็อยากจะหลุดพ้นจากชีวิตนี้อะไรเงี้ยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นวงในชีวิตของเต๋อกับไมค์ก็เป็นความรักในวงหนึ่งใช่ไหมส้มกับฝ้ายก็เป็นความรักของรุ่นหนุ่มสาวอีกวงหนึ่งแล้วก็ความรักของแม่อ้อยกับส้มก็เป็นความรักระหว่างแม่กับลูกซึ่งก็อาจจะมีอะไรไม่เข้าใจกันบ้างอะไรกันบ้างก็ว่ากันไปนะครับเพราะฉะนั้นวงสามวงเนี่ยมันก็ถูกโยงมา ให้มาพบกันเหมือนกับเราดูหนังของฝั่งยุโรปนะหนังฝั่งของเกาหลีหนังฝั่งของญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเล่นตรงนี้เยอะแล้วก็มันก็จะขยี้ใจขยี้อะไรเงี้ยแต่ที่จุดหนึ่งที่น่าเสียดาย กับ Redlife เนี่ยคือ ผมว่าตัวหนังเนี่ยไม่สามารถที่จะดึงให้เราอินกับตัวละครเนี่ย ใช่ไหมเวลาเราดูหนังเราก็จะอินบางคนอาจจะอินกับบทของตัวนำพระเอกคือเต๋อบางคนอาจจะอินกับตัวนำฝ่ายหญิงส้ม นะที่ไปหลงรักนะกับรุ่นพี่ เพศเดียวกันเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยอยากจะรู้ว่าเฮ้ยแล้วชีวิตมันจะจบยังไงวะหนังมันจะจบยังไงวะหนังมันอาจจะขาดตรงนี้ไปหน่อยนะซึ่งผู้กำกับเอกลักษณ์ก็พูดนะครับบนเวทีรอบกาล่าพรีเมียร์นะบอกว่าที่จริงถ้าจะขยายให้มันได้อรรถรสเต็มที่หนังมันต้องยาวสักประมาณ3ชั่วโมงโอ้โหน้องๆเรื่อง Killers of the Flower Moon เลยหรือเปล่าอย่างเงี้ยไม่ไหวมั้งอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องตัดให้เหลือ ประมาณ2ชั่วโมงเพราะหนังมันก็เลยอาจจะขาดท่อนตรงนี้ไปหน่อยพอตอนจบปุ๊บเราก็แบบ อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ให้เราต้องไปค้นว่าเฮ้ยตอนจบหนังมันจะสื่อเรื่องอะไรว่าจบก็จบกันไปอะไรเงี้ยไม่เหมือนกับบางเรื่องที่เราได้ดูพอจบปุ๊บบอกเฮ้ยมันจะสื่ออะไรมันเป็นจริงไหมอะไรไหมมันมีไดอะล็อกนะมันทำให้คนมานั่งคุยกันอะไรกันนะครับแต่ถ้าจะว่ากันไปโดยเปรียบเทียบในภาพรวมเนี่ยก็เป็นหนังไทยที่สะท้อนสังคมคนเดินดินได้ทำได้ดีเรื่องนึงล่ะนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของดารานะเล่นได้อินมาก บทของเต๋อส้มอ้อยไม้แล้วก็มีดารารุ่นใหญ่คนหนึ่งก็คือเรย์แมคโดนัลล์ นะฮะรับบทเป็นพ่อของไมค์ที่ติดอยู่ในคุกไมค์พอแต่งงานกับเต๋อก็พาเต๋อไปเยี่ยมคุณพ่อที่คุกโอ้แล้ว dialogue นี่สุดยอดนะต้องเรียกบอกว่าเรย์แมคโดนัลล์เล่นเรื่องนี้เนี่ย less is more เลยออกฉากเดียวแต่แบบโดนจริงๆเจ็บจริงๆนะครับส่วนคุณกรองทองรัชตะวันที่รับบทแม่อ้อยเนี่ยแบบ เล่นได้ดีมากนะมี dialogue อันนึงที่ ส้มพอบอกแม่ว่าอยากจะออกไปจากชีวิตแม่เนี่ยแม่ก็บอกทำไมเหรอมันเป็นยังไงอะไรยังไงแม่ทุ่มเทให้ขนาดไหนเธอบอกว่ายังไงก็ คิดอยู่แล้วว่ายังไงสักวันชีวิตของส้มก็จะลงเอยแบบแม่คือพูดง่ายๆ อยู่ในสังคมแบบนั้นอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนั้นน่ะโตมาฉันก็เป็นออรีแบบแม่นี่แหละก็คงไม่ไปถึงไหนแต่แบบแม่ได้ยินแล้วช็อกไงเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในใจของแม่เลยอะที่แม่ส่งเสียให้เธอเรียนมัธยมแล้วเดี๋ยวต้องไปเข้ามหาวิทยาลัยอะไรก็เพื่อชีวิตของลูกแม่ก็อาจจะได้ติดบุญกุศลไปหน่อยอะว่าง่ายๆนะถ้าสำนึกรักฉันก็คงจะเลี้ยงดูฉันถ้าไม่เลี้ยงดูก็คงจะต้อง เป็นอย่างเงี้ย รับแขกไปวันๆจนถึงจุดสุดท้ายก็ไม่รู้ว่าเป็นโรคเป็นอะไรตายหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรประมาณนั้นก็เป็นความรักที่ไม่ได้หวังว่าเฮ้ยฉันจะได้อะไรตอบแทนว่ะ อีกจุดหนึ่งที่เด่นคือบทสนทนานะในภาพรวมนะฮะในภาพรวมบางตอนอาจจะหลุดไปบ้างในภาพรวมเนี่ยบทสนทนาเนี่ย dialogue เนี่ยมันดีนะเพราะมันเป็น walk of life ไงคนอยู่ในสังคมแบบนั้นน่ะจะให้พูดแบบคุณกับผมคุณช่วยผมมารุมกระทืบไอ้นี่หน่อยซิอย่างเงี้ยมันคงเป็นไปไม่ได้แต่บางฉากก็อาจจะหลุดไปบ้างแต่ก็โอเคแล้วก็รู้ว่าบางครั้งในการทำหนังมันก็ เนื่องด้วยเวลาจำกัดงบประมาณหรือว่าอะไรก็ตามอาจจะทำได้แบบ ถึงตรงนั้นก็น่าจะลำบากนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเท่าที่ฟังจากคนที่นั่งดูด้วยกันเนี่ยเขาบอกว่า location ทั้งหลายนี่ก็ทำได้ดีนะเข้าไปในแหล่งแบบนั้นจริงๆนะครับเรียกว่าทำออกมาเป็น walk of life ที่ดีถ้ามองถึงในเรื่องของการตีแผ่สังคมก็โอเคนะทำได้ระดับหนึ่งโดยจับเอาในเรื่องความรักเนี่ยนะก็คือความรักเป็นเรื่องสากลอยู่แล้วรักสมหวังรักผิดหวังรักไม่ถูกที่รักแล้วมันไม่สวยอะไรเงี้ยนะแล้วก็จับไปในจุดของคนที่อยู่ในสังคมแบบนั้นก็โอเคแรงว่างั้นเถอะนะต้องรอลุ้นดูครับว่าในส่วนของการที่เข้าไปประกวดเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติโตเกียวเนี่ยผลจะออกมาเป็นเช่นไรจะได้รับรางวัลอะไรบ้างก็น่าจะเป็นกำลังใจให้กับค่ายหนังน้องใหม่ Brandthink Cinema ที่ T-Talk เอาใจช่วยกันแล้วกันนะครับอยากจะให้แบบแหมมีกำลังใจนะในการทำหนังแนวนี้แล้วก็ทำให้มันแรงกว่านี้นี่จะสุดยอดจริงๆนะครับงั้น Redlife นะฮะ รัก เรื่องรักโลกไม่สวยก็ให้เกรดกันแล้วกัน B ลบกันแล้วกันนะครับเป็นหนังที่เข้าฉายในสุดสัปดาห์นี้ใครที่ชอบหนังแบบกระเทาะเปลือกสังคมไม่น่าพลาดจริงๆครับ กลับมาพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ T-talk Channel T-Talk เล่าหนังนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนครับ อย่าลืมครับกด Subscribe กดติดตามติดกระดิ่งด้วยนะครับ มีอะไรช่วยคอมเมนต์กันด้วยไปดูมาแล้ว มีความรู้สึกยังไงอะไรยังไงชอบตัวละครตัวไหนบอกกันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกัน EP หน้าครับ